สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC แน่ เอาไม้ไปถิ่มใส่ มาพี่ มาพี่ มาพี่เร็ว
เอ้ย ด่าบ่ถืกเลขเลย
ยังคุณนายไปตามเมื่อยเถอะฮะ แต่จับผูกสู่แน่ไปตามเมื่อยแห้งเต เมื่อยหลาย อ่ะยิ้มหน่อย แอคชั่นสวยๆ สองพี่น้อง ว้าว คุณนาย ขี้ดื้อบ่ ฮะ ขนเริ่มสิมาแล้ว เบิ่งมือน้อยๆ เพิ่นมือน้อยๆ จับแน่ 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 โอ้ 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 โอ้ย จับไปทั่วทีปทั่วแดน เป็นจั่งใด สำบายดีบ่ อันใดเบิ่ง เบิ่งเพชรเฮ็ดหยัง <laughs> ม่วนแฮงแล้วพี่ ทั้งพี่ เฮ็ดหยัง เออ นอนเฮ็ดหยังน้อ ฮะ นอนเฮ็ดหยัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โชว์ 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 เป็นหยังล่ะ ซักแล้วพี่น้อง พี่น้องซักแล้ว ซักแล้ว ซักแล้ว เออ โอ้ย บ่มีไผเกินเพชร เป็นจังได ทาอิหยังนี่ ทาหมูหันตินี่ ฮะ หันบ่นี่ ทาหมูหัน หมูหันแล้วพี่น้อง เออ หันบ่ กัดหูเลย เออ กัดหู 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 ฮ่า เอาแล้ว เอาแล้ว ผู้ใดเก่งก็อยู่ เบิ่งมือหน่อยเพิ่น <laughs> เฮ้ย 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 หยอกกันแล้วพี่น้อง อุ้มมันทำไมอุ้ม ตังเป็นหยังนี่ เฮ้ย เออ เออ ซักแล้ว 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 คุณนายเอาแล้ว เอาแล้ว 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 หยอกกันดีคักนี่ สองมีนี่ เออ เออ มือหน่อยเคลียร์เขา ตัง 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 เออ เอา เอา พูด <laughs> ล้มทุบคุบหญ้าแล้วพี่น้อง เออ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องครัวนะคะพี่น้อง พาไปเบิ่งห้องครัวค่ะ ใส่ละทองเอ้ยทอง ทองจองห้องครัวแล้วทอง นี่คุณชายทองมาจองห้องครัว ทองสิอยู่ห้องใด ฮะ สร้างว่าใกล้สิได้ส่งงานแล้วเริ่มสิทาสีแล้วพี่น้อง
เจ้า
ฮะ เป็นหยัง
ตัวนั้นหน้าต่าง
เป็นหยัง
หน้าต่างมันต้องเฮ็ดใหม่
มันเป็นจั่งใด
คนเปิดได้ <coughs> ต้องเฮ็ดเอาขยับ มันเปิดได้นี่ สมมุติเขาล็อกไว้จังซี่เห็นบ่
อืม
ไปเปิดได้เลย นี่ ไปเปิดได้ ไปเปิดเขาไปกินข้าวได้ ออกได้
อืม
ตัวนี้ต้องขยับมาให้มันทึบฮอดพี่
ทึบติ
เออให้มันทึบมันช่วงก่อนประตูยับเข้ามา ใส่อีกใส่มันเบิดอีกบานหนึ่ง ต้องเขาว่ามันติดพี่ติดพี่ให้มันฮอดพี่ ให้มันฮอดพี่
สองอันนี่เขาชิดกันนี่ก็พอแล้ว
เออก็ให้มันคน ไขบ่ได้หั่นล่ะเนาะ
เอาประตูทางนอกมันก็ล็อกบ่ได้คือเก่าตัว
ล็อกได้เลยล่ะ
ใส่
เขาบ่ทันได้ใส่กุญแจ
ล็อกทางนอก บ่ล็อกทางนอกคือ
ล็อกตัวใด
ทางนอกมันล็อกได้บ่ทางพุ่น
ล็อกได้ ทางไหนมัน
ล็อกหม้องใดบ่เห็น
เขาบ่ทันได้ใส่มันมีอันนี้อยู่
ล็อก
มีกุญแจตัวนี้ซื้อมาใหม่แล้ว
ใส่ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดล็อกให้ติ
เปลี่ยนมาแล้ว นี่ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
นี่
อืมติดนั่น
นี่ติดนี่เลย ยับมาอีกทางนึง นี่แบบนั้น ล็อก นี่ล็อกไปแล้วเนาะ เสียก็ใส่นี่ เนาะ มันสิล็อกไว้
มันต้องแหย่ๆจั่งซี้คือกันกับตัวนี้ จั่งสิได้ ต้องหยับ
อ๋อตัวนี้มันบ่เป็นหยังดอก
บ่ทางพุ่นน่ะนะมันต้องติดกันจั่งซี้
เออ มันเป็นหนาๆจังซี่มันจั่งคันมือสอดบ่ได้ ตัวนี้มือสอดได้ งามบ่งามบ่ ไปเบิ่งก่อน
นี่พี่น้อง กระเบื้องนะคะ ทางพุ่นเหยียบบ่ทันได้เพิ่นว่าเหยียบได้นะ ก๊อกนี่ก็สิเอา ก๊อกธรรมดา ท่อประปาขึ้นมาเลย พูดเพิ่นว่ามีปัญหาในเรื่องยามซ่อม
มันซ่อม ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่
หน้าต่างต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องยับมาอีก
ย้ำให้ชิดกันติ
หรือว่าจะช่องหนึ่ง ใส่อีกหนึ่งยับมามัน
เออ จั่งซั้นก็ต้องหาปาดน้อยๆก็ได้ตั๊ว ใส่ในล็อกกลาง
โอ้ย เขายับได้หรอก ปาดน้อยๆ นี่หรอ
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เหลือบ่หลายแล้ว เหลือทาสี แล้วก็ใส่ ติดไฟเนาะค่ะ ติดไฟ ใส่หน้าต่าง เอาใส่ประตู อันนี้ห้องนะคะ มืดแล้วพี่น้อง กระเบื้อง ข้างในก็จะเป็นสีออกขาวๆจักหน่อยทางนอก ทีนี้ทางในเพิ่นว่าเพิ่นสิทาสีขาว ให้มันสว่าง ทางนอกก็สิเป็นสีเขียว สิแล้วล่ะค่ะ คุณชายทอง จองห้องใดคุณชายทอง เด็กน้อยยังหยอกกันบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง คุณสองมี ทองอยากมีส่วนร่วม แต่บ่แล่นใส่รถเขาก็ไคแน่อยู่ มาบ่ มาบ่ เล่นนำสามีบ่นี่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ อัปเดตบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ